จับรางวัลได้พาหนะหายาก คุ้มยิ่งกว่าซื้อหวย จีเทียนเต้าต้องมีเคล็ดวิชา อาวุธรวมถึงพาหนะหายากแบบนี้หลากหลายแน่ๆ ถึงยังไงก็เป็นจอมมารที่ใช้ชีวิตโอหังมากกว่า 1,000 ปี แต่ตอนนี้เรามาแทนเขาแล้วไม่มีอะไรติดตัวสักอย่างเปลือยเปล่ายิ่งกว่าจิ้งจก ใต้ฟ้าที่แปลกประหลาดนี้คนที่ไม่สามารถจับอสูรมาเป็นพาหนะได้ ก็จะหาสารพัดวิธีบินฝึกล่องกระบี่เหินเวหา แต่ของพวกนั้นไม่เท่เท่ามีสัตว์พาหนะหรอกนะ ถ้าเทียบกับยุคปัจจุบันแล้วมีไปเจอก็เหมือนมีรถยี่ห้อหรูในหรู แสดงถึงสถานะและตัวตน ยิ่งควบคุมอสูรที่ระดับสูงเท่าไรพลังก็ยิ่งร้ายกาจเท่านั้น ไปได้ พุ่งจากดินบินขึ้นมิติแล้วหายไปเลยมหัศจรรย์ยิ่งนัก หืม ข้าตาฝาดหรือเปล่า เมื่อครู่รู้สึกเหมือนมีพลังงานมงคลที่ทรงพลังขุมหนึ่งพุ่งผ่านไปนะ ลูกเล่นใหม่ของอาจารย์เขาตั้งใจปิดบังกลิ่นอายชั่วร้ายของตัวเองทำเป็นมองไม่เห็นซะ เจ้าไม่ได้ตาฝาดข้าก็รู้สึก ใช่แต่เป็นมองไม่เห็น จับฉลากเสี่ยงรางวัลใช้50แต้มบุญ ขอบคุณที่ใช้บริการ แต้มโชคบวก1จับฉลากเสี่ยงรางวัลใช้50แต้มบุญ ขอบคุณที่ใช้บริการ แต้มโชคบวก1จับฉลากเสี่ยงโชคกวางวัน 50แต้มบุญ ขอบคุณที่ใช้บริการ แต้มโชคบวก1เหลือแค่44แต้ม เสี่ยงต่อไม่ได้แล้ว หลอกลวงกันชัดๆอีแต่ถึงยังไงก็ได้ผลตอบแทนคุ้มค่ามากแล้ว เสี่ยง4ครั้งได้ไปเจอเป็นพาหนะไม่ขาดทุน ข้างหน้านั่นคือจินถิงซาน และยังเป็นที่สถิตแห่งจอมมารเฒ่าผู้โด่งดังในอาณาจักรขอบเขตนักบำเพ็ญ ผู้เป็นที่เคารพนับถือแต่ไม่ขออยู่ใกล้ของคนทั่วไป ปอบอนทำไมตอนนั้นประมุขจึงส่งหยวนเอ๋อมาฝากตัวเป็นศิษย์ที่จินถิงซานล่ะ ที่นี่มีชื่อเสียงไม่ค่อยดีเลยนะ เจ้าคิดว่าประมุขอยากเหรอ จอมมารเฒ่าฆ่าคนไม่กระพริบตา ประมุขจะทำอะไรได้นอกจากเสนอให้เสี่ยวเอ๋อฝากตัวเป็นศิษย์ก่อน เพื่อหวังว่าจอมมารเฒ่าจะเห็นแก่หยวนเอ๋อช่วยเหลือตระกูลเราให้รอดพ้นจากวิบากกรรมไปได้ ก็ขอให้เป็นอย่างนั้น ได้ยินว่าหลายวันก่อนจอมมารเฒ่าบีบให้มหายอดฝีมือทั้ง10ล่าถอยด้วยกำลังของตนเองเพียงลำพัง สังหารลั่วฉางเฟิงประมุขสำนักเทียนเจี้ยนในคราเดียว หากเขายอมยื่นมือเข้าช่วยเหลือตระกูลฉือต้องรอดพ้นจากวิบากกรรมครั้งนี้ไปได้แน่ ผู้ใดมันกล้าบุกรุกเข้ามาในจินถิงซาน เอ๊ะ สกุลฉืออันหยางขอเข้าพบประมุขแห่งหอหมอเทียนจอมมารผู้ล้ำเลิศ สกุลฉืออันหยาง เจ้าสีสกุลเชือนหยางก็ตระกูลศิษย์น้องเล็กไม่ใช่หรอเนี่ย เอ๊ะ ข้ารู้ดีนะที่ข้าฉลาด จากกิจวัตรใหม่ของอาจารย์ตอนนี้พวกเราฆ่าไม่ได้ ต้องปฏิบัติกับพวกมันด้วยดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นคนของตระกูลของศิษย์น้องเล็กด้วยแล้ว ศิษย์พี่สี่พูดมีเหตุผล เอ๊ะ ไม่ต้องมากพิธีรีบลุกขึ้นเถอะ รอยยิ้มซ่อนคมมีด ต้องเป็นอย่างนั้นแน่ อย่าได้ถือว่าตนสำคัญเชียว มาอะมิกล้า พยักหน้า ยายจึงกล่าวเช่นนั้น พวกเจ้าเป็นคนในตระกูลของศิษย์น้องเล็ก นั่นย่อมหมายความว่าเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรา คนกันเองจะมากพิธีไปใหญ่ มามามาไม่ต้องกลัว เออข้าน้อยไม่กล้า ข้าน้อยก็ไม่กล้า ข้าน้อยก็ไม่กล้าครับ พูดด้วยดีๆไม่ชอบหรือไง เอ๊ะ ขึ้นไปกันให้หมด ไม่งั้นตาย ครับ อย่ามองข้าแบบนั้นสิ ข้าเองก็ไร้หนทาง ลูกไม้ใหม่ของอาจารย์มันจักจี้มากจริงๆ
อาจารย์ สกุลเฉือนหยางขอพบ
สกุลเฉอหรือตระกูลของเสี่ยวเอ๋อ สกุลเฉอนั้นมาจากสกุลเฉอ เดิมเป็นตระกูลเดียวกัน ให้พวกเขาก็มา คารวะเจ้าตำหนัก ข้าเคยตั้งกฎเอาไว้ นอกเหนือจากผู้ที่ฝากตนอยู่ในหอหมอเทียน คนอื่นในตระกูลญาติสนิทมิตรสหายไม่อนุญาตให้เข้ามาได้ เสี่ยวยนเอ๋อเจ้ายังจำได้ไหม
ศิษย์จำได้ ศิษย์จะไล่ตะเพิดพวกเขาไปเดี๋ยวนี้
เออกูดูนี่ข้าเองไงชื่ออันไง
เอ๊ะ
ตอนที่เสี่ยวยนเอ๋อออกจากบ้านมามีอายุเพียง10 ปี ผ่านไปแล้ว5 ปีความทรงจำจะเลือนลางไปบ้างก็ไม่แปลก ชื่ออัน กูดูในที่สุดข้าก็ได้พบท่าน ตระกูลฉือมีภัยในท่านและหัวหินกำลังลำบาก ใน5 ปีนี้ก็คิดถึงพ่อแม่และเป็นห่วงพวกเขาอยู่เสมอ จอมมารเฒ่ารักและเอ็นดูนางไม่ได้ ทำให้นางเสียคน บังอาจ
ที่นี่คือหอหมอเทียนไม่ใช่ที่ที่พวกเจ้าจะมาร้องไห้โหยหาอะไรนะ ศิษย์น้องเล็ก ถ้าไม่เห็นแก่ที่พวกเขาเป็นคนตระกูลของเจ้าแล้วก็ พี่คงใช้เข็มทองเย็บปากพวกเขาติดกันไปนานแล้วล่ะ อาจารย์
อาจารย์ กฎเกณฑ์ใดเล่าล้วนมีผู้คนเป็นผู้กำหนด คนในตระกูลศิษย์น้องเล็กยอมนับเป็นคนในตระกูลของพวกเรา ศิษย์พี่ด้วยเช่นกัน ครอบครัวกำลังจะลำบากหากไม่ยื่นมือเข้าช่วย คงเทียบไม่ได้แม้แต่สุนัข ศิษย์น้องสีพูดดีมีเหตุผล ข้าก็คิดเช่นนั้น
เจียวเว่มิขัดข้อง
ก็พอฟังได้
ค่าความภักดีของพวกเขาเพิ่มขึ้นเกือบถึง 70% แล้ว
แต่หอหมอเทียนจะไม่ยื่นมือไปแทรกกับทุกสิ่ง
ใช่ อิทธิฤทธิ์อาจารย์ของโลกโลกา เรื่องขี้หมูขี้หมาแบบนี้ลืมๆแม่งไปซะเถอะเอออี้ใครกันบอกว่าเจ้าสีเชี่ยวชาญการวิเคราะห์ แบบนี้มันเรียกว่าเล่นไปตามลมนี่หว่าแท้แท้จนสีข้างจะเปื้อนแล้วนะอีชิงเฮ้อะไรเดีย
สกุลชือเคารพกฎเกณฑ์มาตลอด พวกเราเป็นแค่คนค้าขายธรรมดา หลายปีมานี้อยู่อย่างสงบ คนในตระกูลนับพันล้วนยึดมั่นกฎเกณฑ์ดังชีวิต1 เดือนก่อนคารวะสกุลชือผ่านเส้นทางหอกูถูกโจรม้ากลุ่มหนึ่งจี้ชิงทรัพย์ สกุลชือไม่อยากให้เรื่องถึงชีวิตจึงมอบสมบัติก้อนหนึ่งให้โจรม้าไป แต่พวกมันกลับได้คืนจะเอาศอก บุกเข้ามาถึงเมืองอันหยางเข้าปล้นสะดมจวนฉือลักพาคนของเราไปร้อยเป็นตัวประกัน
ก็แค่โจรฝูงหนึ่ง ทำไมไม่ไปฟ้องขุนนางท้องถิ่นล่ะ
นายท่านก็คิดเช่นนั้น แต่เมื่อขุนนางได้ยินคำว่าโจรม้าหอกูก็ไล่ตะเพิดนายท่านออกมาหาได้สนใจใยดีไม่ ว่ากันว่าเบื้องหลังของโจรม้ากลุ่มนี้มีผู้บำเพ็ญคอยสนับสนุน
เท่าที่เคยเห็นนิสัยของอาจารย์ เรื่องพวกนี้หอมอเทียนไม่มีทางยื่นมือเข้าแทรกแน่ มิน่าล่ะ แต่ตอนนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว บวกกับครั้งนี้เกี่ยวพันถึงศิษย์น้องเล็ก อาจารย์เอ็นดูศิษย์น้องเล็กขนาดนั้น ดังนั้น
อาจารย์ เรื่องนี้มอบให้ศิษย์ไปจัดการเถอะขอรับ โจรม้าเหล่านั้นลักพาตัวคนในตระกูลของศิษย์น้องเล็กไป ทำเช่นนี้ใช้ได้ที่ไหน
เออ อืม น่าด้านจริงๆ
จากพลังของเราถ้ายื่นมือเข้าไปยุ่งกับเรื่องของผู้บำเพ็ญตอนนี้ ก็เท่ากับพาตัวเองไปมีปัญหาแล้วนะ อาจารย์ โปรดประทานอนุญาตให้ศิษย์ทำผลงานชดใช้ความผิด ศิษย์เคยทำบาปหนักหนาในวันนี้ครอบครัวของศิษย์น้องเล็กมีภัย ข้าที่เป็นศิษย์พี่ไหนเลยจะนั่งเฉยไม่สนใจได้ อาจารย์จำกัดบริเวณข้าอยู่แต่นี่เป็นเรื่องสำคัญ ขออาจารย์ประทานอนุญาตด้วย ฝีมือการแสดงของเจ้าสี่ล้ำเลิศขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ
ใช้ลูกศิษย์ทำธุระให้เราก็ได้แต้มบุญด้วย
เดิมทีเรื่องนี้ให้เสี่ยวหยวนเอ๋อจัดการโดยตัวเอง แต่นางยังเด็กนักยังขาดประสบการณ์ ในเมื่อเจ้าที่เป็นศิษย์พี่มีน้ำใจจะช่วยเหลือ ถ้าอย่างนั้นก็ให้เจ้าไปทำ ศิษย์รับพระบัญชาด้วยเกล้าให้เวลา3 วัน
ฮะ3 วัน อาจารย์3 วันมันน้อยเกินไปหน่อยหรือเปล่านะฮะศิษย์พี่ท่านเป็นถึงผู้แข็งแกร่งขั้นเสินถิงนะ ถ้าเป็นข้า2 วันก็พอแล้ว ท่านกลายเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองเช่นนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน
เกิดมาจากรากเดียวกัน มาเผากันเองแบบนี้สมควรเหรอ ไปจัดการซะ
รับบัญชา ที่ต้องกำจัดเวลาแค่3 วัน เพราะไม่อยากให้ลูกศิษย์พวกนี้อิสระเกินไป ยิ่งอยู่นานยิ่งเกิดปัญหาได้ง่าย ตามเก็บยากอีก หน้าจอภารกิจ ขอบคุณอาจารย์
ขอบคุณเจ้าตำหนัก
ช่วยเหลือสกุลฉือผู้ปฏิบัติการหมิงซื่ออิน นับเวลาถอยหลัง2 วัน 23 ชั่วโมง ได้รับการนับถอยหลังจริงใจ3 คน 30 แต้มบุญ โน้ตจงใจวางแผนสร้างเรื่องให้คนเขานับเองไม่คำนวณแต้ม
เสี่ยวหยวนเอ๋อส่งพวกเขาลงจากเขา
เจ้าค่ะ
ถึงศิษย์พี่สี่ของเจ้าชอบหลงระเริงกับความงดงามของโลกภายนอก แต่ไม่ว่าทำสิ่งใดล้วนตั้งใจและใช้สมอง ด้วยนิสัยของเขาไม่ถึง1 วันก็จัดการปัญหาได้แล้ว อย่ากังวลใจไปเลย อาจารย์รู้อยู่แล้วแท้ๆว่าเจ้าซีจะเอาเวลาที่เหลืออีก2 วันไปเที่ยวเล่น
ทุกอย่างอยู่ในการควบคุมของเขาจริงๆ ศิษย์เข้าใจแล้ว
เจ้าห้า
เจ้าค่ะ
อาจารย์ให้เวลาเจ้า2 วันไปสืบที่สำนักเทียนเจี้ยนหน่อย โดยเฉพาะสาวกใหญ่โจจี้เฟิง
ศิษย์รับบัญชาจะทำภารกิจให้สมบูรณ์อย่างแน่นอนเจ้าค่ะ
ในเมื่อยุแยงไปแล้วก็ต้องจับตามองสิ